กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาเจอเจอกับผมเฮียไข่โต๊ะแตกแจกทีเด็ดบอลอีกเช่นเคยนะฮะประจำวันอังคารที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก่อนที่เฮียจะมาวิเคราะห์ให้ได้รับชมได้รับฟังนั้นฝากทุกคนไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้เฮียด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮียหน่อยนะฮะบอลที่เฮียได้นำมาวิเคราะห์วันนี้นะฮะเป็นบอลของจอห์นสโตนเพนโทนี่นะฮะระหว่างลินคอล์นซิตี้นะครับจากลีกวันเปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนั่นเองคู่นี้เริ่มฟาดแข้งกันตั้งแต่เวลาตีหนึ่งเป็นต้นไปนะฮะตามเวลาของบ้านเราจอห์นสโตนเพนโทนี่นะฮะเป็นฟุตบอลจากประเทศอังกฤษนะฮะที่เปิดโอกาสให้เยาวชนนะฮะได้มาแสดงฝีไม้ลายมือนะฮะเพื่อให้เข้าตาแมวมองจากทีมยักษ์ใหญ่ต่างๆนะฮะนี่ก็อาจจะเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งฮะที่จะทำให้นักเตะนะฮะก้าวขึ้นไปสู่การเล่นระดับนักเตะอาชีพนะครับเดี๋ยวเรามาดู เอช ทู เอช ของคู่นี้กันก่อนเลยนะครับว่าเคยเจอเจอกันมาตอนไหนกันบ้างนะฮะคู่นี้นะฮะเคยเจอเจอกันมานะฮะก็ต้องย้อนไปตั้งแต่ปีนั่นเลยฮะสองพันยี่สิบนั่นเลยฮะทั้งสองทีมนะฮะเอาชนะกันไม่ได้นะฮะทำได้เพียงแค่เสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนั้นเดี๋ยวเรามาดูผลงานลินคอล์นซิตี้เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับสิบสี่นัดของพวกเขานะฮะชนะเจ็ดนะฮะเสมอสี่แพ้สามนะครับเก็บได้ ยี่สิบห้า แต้มนะฮะอยู่อันดับที่ห้าของตารางลีกวันนะครับเจ็ดเกมเหย้าของพวกเขานะฮะชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับเจ็ดเกมเยือนของพวกเขาชนะสามแพ้สามแล้วก็เสมออีกหนึ่งนะฮะเรทอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งของทีมเยือนกันบ้างนะครับทีมเยือนนะฮะแปดนัดของพวกเขานะฮะชนะเจ็ดนะฮะเสมอศูนย์นะฮะแพ้หนึ่งนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งของตารางฟุตบอลอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับสี่เกมเหย้าของพวกเขานะฮะชนะสี่ครับเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ครับผมสี่เกมเยือนของพวกเขาชนะสามนะครับแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะฮะเรทอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูผลงานห้าเกมหลังสุดของลินคอล์นซิตี้เจ้าบ้านกันก่อนเลยนะครับพวกเขาทำได้นะฮะชนะสามครับเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับแฮนดิแคปมันออกทำกำไรนะฮะสามเกมอีกสองเกมนั้นไม่ทำกำไรนะครับส่วนสูงต่ำเต็มเวลานะครับออกสูงนะครับสี่เกมออกต่ำเพียงแค่เกมเดียวนะฮะสำหรับลินคอล์นซิตี้ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะห้าเกมหลังสุดของพวกเขานะฮะชนะสี่นะครับเสมอหนึ่งนะครับและก็ยังไม่เคยแพ้ใครเหมือนกันนะฮะแฮนดิแคปนะครับออกทำกำไรหมดเลยนะฮะทั้งห้าเกมนะครับส่วนสูงต่ำเต็มเวลานะครับออกสูงสี่เกมนะครับออกต่ำเพียงแค่เกมเดียวเช่นกันนะฮะเรียกได้ว่าดูดีเหมือนกันนะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในชุดนี้มาดูทางฝั่งราคาแฮนดิแคปกันบ้างครับคู่นี้นะฮะเปิดอยู่ที่ครึ่งลูกนะฮะเจ้าบ้านจ่ายค่าน้ำอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสาม นะครับส่วนทีมเยือนนั้นก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับส่วนคู่หนึ่งคูณสองของต่างประเทศนะฮะราคาเสมอนะฮะจ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดศูนย์ นะครับเจ้าบ้านนะฮะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดสาม นะฮะส่วนทีมเยือนนั้นจ่ายอยู่ที่ สามจุดสามศูนย์ นะครับสกอร์สูงต่ำเต็มเวลานะฮะต่อมาอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะครับสูงจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับสำหรับต่ำนั้นจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับเรทราคามันพอๆกันเลยนะฮะคู่นี้แต่ลินคอล์นซิตี้นั้นจะได้เปรียบกว่าเพราะเล่นในบ้านนะฮะและอีกอย่างหนึ่งก็ช่วงนี้เขากำลังฮอตนะฮะเพราะสามเกมล่าสุดของพวกเขานะฮะยังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับที่ทำแย่ที่สุดก็คือน่าจะเป็นเสมอนะครับที่เหลือก็ชนะหมดเลยส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันฮะเพราะสามเกมล่าสุดของพวกเขานะฮะก็ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะฮะโดยเฉพาะนัดล่าสุดนะฮะที่ถล่ม นอริชซิตี้นะฮะชุดอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีเหมือนกันฮะห้าประตูต่อศูนย์ฮะเรียกได้ว่ายิงได้ขาดมากเลยฮะบอลคู่นี้ฮะถ้าเปรียบเทียบตามสถิติและผลงานที่ผ่านมานะฮะผลงานทั้งคู่นะฮะไม่ค่อยแตกต่างกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่ถ้าเรามาดูจากอัตราการจ่ายค่าน้ำนะฮะลินคอล์นซิตี้นะฮะอาจจะดูดีกว่านะฮะและอีกอย่างฮะเล่นในบ้านของตัวเองด้วยฮะน่าจะทำกำไรได้มากกว่านะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเฮียก็ขอเชียร์ไปทางลินคอล์นซิตี้นะฮะวันนี้ส่วนสกอร์สูงต่ำเต็มเวลานะฮะต่อมาอยู่ที่สองลูกครึ่งควบสามนะฮะเฮียมองว่าแพงไปนะฮะเฮียขอจัดต่ำไปเลยละกันครับใครที่ชอบก็จัดไปนะฮะส่วนใครที่ขัดนั้นก็ส่วนมาได้ไม่ว่ากันนะครับสำหรับคู่นี้สำหรับท่านใดนะฮะที่ต้องการรับทีเด็ดเพิ่มเติมนะฮะสามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เก้าแปดเก้า ฮะ บี ดับเบิลยู อี เอช ดี นะฮะหรือสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างที่เราติดไว้ให้ได้เลยนะฮะมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนฮะมีทีเด็ดให้ได้รับชมรับฟังกันทุกวันแน่นอนครับท่านสามารถทักทายพูดคุยกันได้ผ่านคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฮียด้วยนะฮะวันนี้เฮียไข่โต๊ะแตกแจกทีเด็ดบอลขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ